อาร์ต พศุตม์เคลื่อนไหวสั้นๆ ฝากคำถามโดนใจ อาร์ต พศุตม์เคลื่อนไหว กลายเป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักในโลกโซเชียล เมื่อเจ้าของร้านปังชาเชียงรายนั้นเครียดหนัก ถูกร้านดังปังชาของหวานที่เกิดจากความมุ่งมั่นยกระดับชาไทยให้เป็นที่รู้จักทั่วโลก จนได้มิชลินไกด์ได้รับการการันตีว่าดังไกลระดับโลกผ่านการคัดเลือกจากแวดวงอาหาร นั้นฟ้องละเมิดเครื่องหมายการค้าสูงถึง 102 ล้าน หลังจากนั้นบรรดาร้านค้ารายย่อยอาทิเจ้าของร้านตั้งใจชงคาเฟ่ในเมืองหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา นั้นได้โพสต์แชร์ภาพเอกสารพร้อมระบุข้อความดังนี้ เขาไม่ให้ใช้ถ้วยเหมือนเขาที่ซื้อจากจตุจักรเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ทำให้แฮชแท็กปังชาพุ่งสูงอย่างต่อเนื่องบนทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย และต้องบอกว่าล่าสุดอาร์ต พศุตม์นักแสดงดังนั้นได้เคลื่อนไหวสั้นๆในฐานะพ่อค้าเช่นกัน หลังปังชาฟ้องโหดฟ้องละเมิดเครื่องหมายการค้าร้านค้ารายย่อย 102 ล้านบาท โดยอาร์ต พศุตม์นั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความผ่านอินสตาแกรมระบุข้อความสั้นๆว่า จดทะเบียนคำว่าหมูกรอบบ้างได้มะ คิดไรอยู่ค้าบคนจด ฮ่าฮ่าฮ่า ขำนะคลายเครียด ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายว่า คิดแบบคนใจแคบ เห็นแก่ตัวที่สุด แล้วมาน้ำตาไหลนอง เพื่อร้องไห้เก่ง เท่าที่ฟังมาเจ้าของใจแคบ แถเก่ง ไม่จริงใจ แถมยังขี้อวดว่าตัวเองเก่งกว่าใคร บ้าบอ อยากให้ผู้โดนเขากระทำฟ้องกลับทุกคนค่ะ จดเลยค่ะ หมูกรอบเจ้าของหล่อ เหี้ย